สวัสดีครับ พี่น้องเครือข่ายโคเนื้อและก็ FC ของนิธิศ ชวนคุยชวนคิดชวนคิดชวนคุยทุกท่านนะครับ ผมเพิ่งกลับมาจากงานเทศกาลโคบาลเจ้าพระยาชัยนาทครั้งที่1นะครับ ระหว่างวันที่ 12-13 กันยายน 2567 ณ สนามกีฬา จังหวัดชัยนาทนะครับ ก็อยากจะมาเล่าสู่ฟังให้กับบรรดาท่าน ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ งานนี้เนี่ยนะครับ ต้องขอบคุณจังหวัดชัยนาทนะครับที่เล็งเห็นและได้จัดงบประมาณในการ สร้างการรับรู้เป็นเวทีการประกวดเพื่อเพิ่มมูลค่าโคเนื้อ ท่ามกลางวิกฤตของโคเนื้อไทยนะครับ ต้องขอบคุณท่านปศุสัตว์จังหวัด ชัยนาทนะครับ ท่านธนยศนงบางนะครับ ท่านก็ ตั้งใจและพร้อมทีมงานนะครับที่เข้มแข็ง ในการต่อสู้ในเรื่องของการจัดงานให้เกิดขึ้นนะครับ ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะครับ ท่านนทีมนตรีวัฒน์นะครับ ท่าน ชอบทานเนื้อนะครับ แล้วก็ได้มาชิมเนื้อของ Beef Mountain by กาสลองนะครับ ท่านก็ยืนยันนะว่านุ่มนะครับ ท่านก็บอกว่าเจ้าพระยาบีฟ ก็ตั้งเป้าในเรื่องของสายเนื้อที่จะเดินไปตรงนี้นะครับ ท่านก็จัดงบประมาณนะครับให้กับทางสำนักงานจังหวัด ที่ลืมไม่ได้ก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ชัยนาทของเราซึ่งเป็นสุภาพสตรีนะครับ ท่านก็ ให้การสนับสนุนนะครับในเรื่องสถานที่อำนวยความสะดวกรวมทั้งงบประมาณ แต่ท่านก็รับปากว่าท่านกำลังจะพิจารณาในเรื่องของโครงการเนื้อโรงเรียน โดยใช้งบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดในการนำร่องนะครับ ในพื้นที่จังหวัดชัยนาทของท่านก่อนนะครับ นอกจากนี้ นะครับ ประธานในพิธีของเรานะครับ ก็ได้รับเกียรติจากท่านอดีต รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับ ท่าน อนุชานาคาศัยมาเป็นประธานในพิธี ท่านก็ได้มาแสดงความคิดเห็นนะครับในพิธีเปิดนะครับ การประกวดนั้นก็จะมีการประกวดโคเนื้อ ลูกผสมยุโรป แล้วก็โคเนื้อพันธุ์แท้ ก็ต้องขอบคุณท่าน เมธาซักเซสนะครับ นายกสมาคม ธุรกิจการค้าสมาพันธ์โคเนื้อไทยนะครับ ที่ให้เกียรติมาเป็นกรรมการนะครับ ถือว่าเป็นสุดยอดกรรมการของประเทศในเรื่องของสายการตัดสินนะครับ เพราะท่านมีประสบการณ์ในอเมริกามามากกว่า 8 ปีนะครับ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาในเรื่องของการจัดการในเรื่องของความเข้มแข็งของสมาคมบราหมันของประเทศไทยนะครับ ก็จะมีทีมงานของ 12 Breeder นะครับ ซึ่งคุณตั้มนะครับจากลุงเชาฟาร์มนะครับ ก็นำทีม นะครับ ก็มี Ringman นะครับ ที่จำได้ก็คือพันจ่าเอกนะครับ วิทยานะครับมาเป็นผู้ช่วยกรรมการตัดสิน ที่ลืมไม่ได้นะครับที่เป็นเมนูที่สร้างสีสันก็คือท่านกำนันบอยนะครับจาก JS แรนจากสุพรรณบุรีนะครับจันสุวรรณฟาร์มนะครับ ก็มาประกวดลายเขาเรียกว่า ลายประกวดผู้ควบคุมนะครับ linemanship นะครับ ก็เป็นผู้ควบคุม showmanship นะครับที่ประกวดนะครับประทานโทษอาจจะพูดผิดสักนิดหนึ่งนะครับ ก็มีการประกวดก็มีเงินรางวัลนะครับ สมทบกันนะครับ ทุกท่านไม่ว่าจะเป็น 12 breeder ก็ลงขันกันนะครับ ก็มีเงินรางวัลถึง 16,000 บาท ก็มีการตัดสินเป็นการสาธิต เวทีอย่างนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะนำเรียนผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับว่าเป็นการสาธิตนะครับ เป็นการปักธงครั้งแรกนะครับของจังหวัดชัยนาทนะครับ ก็ใช้ว่าชัยนาท Festival 2024 นะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่1นะครับของจังหวัดชัยนาทก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากทุกภาคส่วน เราก็เห็นอย่างนี้นะครับว่าการเดินในสายการพัฒนาอุตสาหกรรมโคเนื้อไทยเนี่ยจังหวัดชัยนาทเนี่ยมีโคเนื้ออยู่ประมาณ 50,000 ตัวนะครับ 50,000 กว่าตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่ง ภาคกลางที่หลายๆคนก็คิด ชัยนาท มีประชากรโคเนื้อ มากขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่ ก็พัฒนาไปเรื่อยจำนวนมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญที่สุดเจ้าพระยาบีฟใช้สโลแกนว่าโคหนุ่มเนื้อนุ่มลุ่มเจ้าพระยา นะครับ ก็จะมีการรวมตัวของเกษตรกรในการที่จะตั้งเครือข่ายมีการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ก็มีพันธุ์แท้นะครับ โดยเฉพาะบรามันที่พัฒนาอย่างโคกโคเท่าฟาร์มหรืออะไรเนี่ยครับ ก็มีโอกาสชนะเลิศในการประกวดในครั้งนี้ แล้วก็จะมีสายพันธุ์ลูกผสม ไม่ว่าจะเป็นแองกัส นะครับ หรือจะเป็น ชาโลเล่หรือจะเป็นบีฟบันเตอร์รวมทั้งวากิว นะครับ ซึ่งในครั้งนี้เราก็ถอดบทเรียนว่า ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็มั่นใจนะครับ เพราะว่าพ่อบ้านพ่อเมืองรวมทั้ง ท่านอดีตรัฐมนตรีนะครับ ที่ท่านอยู่ในพื้นที่จังหวัดชัยนาทเป็นบ้านท่าน นะครับ ท่านก็ให้การส่งเสริมให้ความสำคัญ ที่สำคัญที่สุดนะครับ เรามองถึง young blood เรามองถึงเลือดใหม่ของการที่เป็น gen ในการที่จะต่อยอดในกระบวนการตรงนี้นะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่า สำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านอดีตรัฐมนตรีประจำสำนัก รัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่านอนุชานาคาศัย ท่านนทีมนตรีวัฒน์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ชัยนาทนะครับ ท่าน ธนยศนงบางและทีมงานปศุสัตว์จังหวัด ชัยนาทนะครับแล้วก็ทีมงานทเวลบีดเดอร์นะครับที่ให้ความร่วมมือรวมทั้งท่านเมธาซักเซสนายกสมาคมธุรกิจการค้าสมาพันธ์โคเนื้อไทย นะครับซึ่ง จากการเปิดงานจากการร่วมงานนะครับทั้งท่านอดีตรัฐมนตรีรวมทั้งท่านผู้ว่าณทีมนตรีวัฒน์รวมทั้งท่านปศุสัตว์จังหวัดชัยนาทก็จะมีครั้งที่2ในปี68ก็เห็นว่าจะเริ่มอาจจะรอลงเวลากันเพราะว่าทางสำนักงานจังหวัดโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็จะมอบงบประมาณในการจัดครั้งนี้ นะครับเป้าหมายก็คือจะมีการประกวดและที่สำคัญที่สุดจะเป็นการรณรงค์ ในเรื่องของการบริโภคเนื้อนะครับให้กับเกษตรกรได้รับรู้ว่าเนื้อไทยไม่แพ้เนื้อใดในโลกนะครับเพราะว่า ขีดความสามารถของเจ้าพระยาบีฟก็มีอยู่แล้ว นะครับอย่างไรก็ตามตรงนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเป็นโมเดลเพราะว่ากำลังขับเคลื่อนชัยนาทโมเดลนะครับ ก็นำเรียนให้กับบรรดาทุกท่านนะครับได้ทราบว่าจังหวัดชัยนาทไม่ธรรมดา Amazing โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ความสำคัญต่ออาชีพในเรื่องของการเลี้ยงโคเนื้อนะครับให้ความสำคัญในเรื่องของอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับอาชีพทางด้านการเลี้ยงโคเนื้อนะครับเราต้องร่วมด้วยช่วยกันครับวันนี้ เราต้องสร้างการรับรู้สร้างการตระหนักรู้ให้คนไทยได้ร่วมกันสนับสนุนบริโภคเนื้อภายในประเทศ อันนี้นะครับคือทางรอดของประเทศไทยและพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อของประเทศไทยอย่างยั่งยืนนะครับ สวัสดีครับ